เตยลาแล้วแล้วพี่น้องป๊าด
คือไอ้เนี่ย
มื้อนี้ข่อยสานฝันให้ บ้านฮัก VP
<laughs>
เอาชุดในตำนาน
ชุดครูป่ะ
เอาชุดในตำนานนั่น มาให้น้องใส่ ให้เพิ่นได้ชุดคู่เออเอาเซลฟี่เอา
อืม เดี๋ยวจะบล็อกเฟซทั้งสองคนเลยนะ
อืม เฮ้ย เต้ยลาแล้วอยู่ที่เมืองร้อยเอ็ดค่ะมื้อแลงไปต่ออำเภอน้ำพอง
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
อืม
หอมแม่สู
มันกระพริบเพราะว่าไฟมันจ้าแรง
หอมแน่หอมแน่
ขาคือขาว
อืม
แดง
เอาอันเอามาถ่ายอันลายตั้งอัน ถ่ายลายตั้งเก็บภาพคู่นะ
อันนี้เป็นชุด ชุดวัญญพร
ให้เห็นเบิดสุดแน่
อันถอยขึ้นไปเนี่ย
คือสวยแต่ว่า
เร็ว บ่ได้
หนูให้ขึ้นยากเพราะว่าบ่ได้ขยายสุด <laughs>
บ่ได้แล้วมาสี่ปีบ่ทันได้นั่งบัลลังก์จักเทื่อเดะ
เอานางเบิ่งกันนะ เอาอะเอากระดาษออก
เอาคืออยู่ตลาด คืออยู่คืออยู่
เอาเด้อ ถ้าเป็นคูณสองได้บ่วะ โอ้ยไก่โพด เอาเด้อหนึ่งสองสาม ไอบอลออกมา หนึ่งสอง ยิ้มยิ้มเห็นฟัน โอเค ถ่ายแบบรัวๆ
สวยจังเลย
เอา สุดกะเคง
ได้ไป
สุดเอกกะเคงสุดนอกกะเคง
ได้เบิดไปได้เบิดสุด
ได้ว่าเอารูปยืนติ
รูปยืนบ่ทันได้ใส่เดะ
เอามา
เอ๊ะ
พี่น้องซ้อมถ่ายพรีเวดดิ้งก่อน เอาเด้อ
อืมเอาเงินใส่กระเป๋ากัน
เอา
เลิศ
ใส่เงินกระเป๋าเดียวกันติ
เอาใส่ไปสองร้อยได้ได้ได้ขึ้นห้าร้อย
เอาเด้อยิ้มเห็นฟัน ไอ้ถอดไม้เดี๋ยวบ่ เออ นั่นล่ะ <laughs> คือที่หมดไม้ศูนย์ อ่าหนึ่งสอง ชึบชึบชึบ โอเค ร้อยรูป
ครับ
ไปพี่น้องไป อันนี้ อันนี้จากพี่พี่พี่แฟนคลับบ้านฮักพี่พี่อันนี้จากพี่จ๋าอันนี้จากเอี้ย <laughs>
พี่จ๋านี่คือไผ่
เอ้ย อุ้ยบอแมนเอตัว เมื่อนี้เอเอา เมื่อนี้เอเอาอันพี่นางเจ้าของตัวข่อยก็ได้
เอาพี่น้อง
เดี๋ยว เจ้าของเอาใส่กระเป๋าไอ้เศร้าบาท
ร้อยเก้า
เออ
เออร้อย
บัดบัดโจ๊กขึ้นก็ได้หลายกว่าเก่าไปลงห้านเฮา
เออเอาโลด
โอ้ย นน มันเป็นชมพูเดียวกันแหละของอ้ายอาจสิเข้มกว่าหน่อยนึงแต่ว่ามันกับอยู่ในโทนเดียวกัน นี่ ข่อยเห็นข่อยก็ยิ้มเปื่อยๆเด้ข่อยก็ ข่อยก็พอใจใน ในสุดข่อยอยู่ <laughs> ยัดใส่จะบ่ได้ว่าซั่นนะอิหยังก่อนใส่ออกฉากแรกนั่งบ่ได้ติ <laughs> เออเออมันสิหล่น
เก่ากะใส่ชุดสัตว์ไหนมันก็ไม่
อืม มันแค่ปักดิ้งคนละสีมันก็เลยรู้สึกว่า ชุดมันสีต่างกันเฉย
สีมัน
ๆชุดนี้แน่นใส่อันออกล่ำปีก่อน คู่กันกับไอวี่ในเรื่อง ปีก่อนเขาล่ำเรื่องหยังบุ ที่ออกไปอันฉากเกือบสุดท้ายใส่สีนี่
เรื่องพลังรัก
บัด เออ บัดนี้ก็เลยว่า เออ เจ้าของก็สุดหลายก็เลยแบ่งน้องใส่ให้มันนั่นได้เป็นอันนั้นให้มันเป็นชุดคู่กัน เพราะว่าบ่มีสีชุดน้องบ่มีสีอันคือกันกับของอ้าย
เอาออกจากคน
บัดนี้ลง บัดนี้ลงกรุงเทพ
มันบ่ได้แน่นปานนั้นมันก็ไคอยู่
ลงกรุงเทพหรือว่าไลฟ์สดจั่งซี้มายามเต้ยลาก็ให้มันใส่คู่กันบัดนี้พี่ๆแม่ๆบ้านฮัก
เพศมองอย่างนี้
VP เห็นมันก็สิได้ชื่นใจ ใส่เป็นสีเดียวกันมันก็สิแมตช์กัน
เอาแล้วก็เน้นงานมองไกล
อะไร
แล้วบอกว่าเพชรมองนี้มันหนูก็เลยบอกว่ากะเน้นงานมองไกล
นี่ไงเอาพวกนี้มาติดใส่แล้วก็ลง
โอ้ยมันก็บรรรอบนี้
กะ กะชุดนี่นั่นมันล้มลุกคลุกคลานทั้งอัน มันเป็นฉากบีปารวีอันชุดดึงปีกายแหมเออเอาป้าไปเปลี่ยนชุด ไปหากินต้มไก่
กินไก่อีกแล้วเหรอ
กินจนกินจนกว่าสิ อาบน้ำ
มันเปิดจักโมงวะ
อ๋อต้มไก่
เปิดจักโมงก็สร้างดอกเพราะว่าจั่งใดข้อยก็บ่ตื่นคือเก่าล่ะขึ้นรถข้อยก็หลับ
อุ้ยแป๊บเดียวก็ฮอด
โอ้ยเฮ็ดคือจั่งเซียน เอาเอาบ่เท่าห้านี่ มุมกล้องมันเลยอั่นบาดเสียว
คนมันนั่น
อย่าไปจับขนน้อง
คนมันหยุง
ขนน้องยังเป็นขนอั่นอุยอยู่ <laughs>
งานก็ดีเด้อกี่ตม
เออ ดีหลายอื้อพุ่นสรุปแล้วอั่นเงินทิปอยู่ในถุงส่งเจ้าก็คือ เจ้าเอาผู้เดียวเลย
มานะน้องเขาไปแล้ว
น้องเอาไปแล้ว ไปบัดนี้พี่น้องเก็บของเดินทางเฮาโอ้ย ชื่นใจ ชื่นใจบ่พี่น้องข้าเจ้าชื่นใจฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ